สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพทย์เผย2พฤติกรรมทำให้ถูกยุงกัดบ่อยชอบกินน้ำเย็นรสเผ็ดเกิดภาวะหยินพร่องฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าวและหน้าฝนที่เย็นฉ่ำทำให้หลายๆคนเริ่มทนไม่ไหวสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือฤดูร้อนและฤดูฝนมักดึงดูดยุงและอาการคันอย่างต่อเนื่องตามรายงานของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในระยะนี้มีแนวโน้มพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 5,000 กว่ารายมากกว่า 3 เท่าในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและจำนวนผู้ป่วยสะสมทั่วประเทศสูงถึง 6.5 หมื่นรายล่าสุดนายแพทย์เฉินกัวจือแพทย์แผนจีนจากคลินิกฮั่นยี่ถังได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยประชาชนให้ระวังตัวในการโดนยุงกัดพร้อมโพสต์แนะนำบุคคล2ประเภทที่มีแนวโน้มว่าจะถูกยุงกัดมากที่สุดได้แก่ผู้ที่มีความบกพร่องร่างกายร้อนชื้นและผู้ที่ขาดหยินและมีความร้อนภายในร่างกายผู้ที่มีปัญหาร่างกายร้อนชื้นคือผู้ที่ชอบอาหารรสเผ็ดมันเยิ้มรสจัดรวมถึงชอบทานเครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบมากเกินไปจึงเกิดความชื้นสะสมในร่างกายได้ง่ายอีกทั้งนายแพทย์เฉินชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่มีร่างกายแบบนี้จะมีอาการแพ้ความร้อนเหงื่อออกง่ายปากแห้งปากขมมีกลิ่นแปลกๆในปากรวมถึงมีใบหน้าหรือร่างกายมันนอกจากนี้ร่างกายมักรู้สึกหนักตื่นมาเหนื่อยนอนไม่อิ่มปริมาณปัสสาวะมีสีเข้มน้อยอุจจาระนิ่มเหนียวติดชักโครกได้ง่ายและมีลักษณะมันเยิ้มส่วนผู้ที่ขาดหยินและมีความร้อนในร่างกายคือผู้ที่ไม่ชอบดื่มน้ำนอนดึกเป็นเวลานานมีอาการหงุดหงิดคิดมากของเหลวในร่างกายค่อนข้างขาดสารอาหารจนทำให้หยินควบคุมอย่างไม่ได้และความร้อนถูกสร้างขึ้นภายในก่อให้เกิดภาวะหยินพร่องนายแพทย์เฉินกล่าวเสริมว่าผู้ที่ขาดหยินและมีความร้อนภายในร่างกายจะมีอุณหภูมิร่างกายค่อนข้างสูงมักจะรู้สึกร้อนที่หน้าคอแห้งแก้มแดงและมีอาการต่างๆเช่นร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนที่ฝ่ามือเท้าหน้าอกซึ่งอาจเกิดเป็นครั้งคราวบางครั้งอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหูอื้อลิ้นแดงนอนไม่หลับฝันร้ายมีอาการอาเจียนปัสสาวะเหลืองน้อยและอุจจาระแห้งร่วมด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ